เวียนเทียนทักษิณ
เมืองย่างกุ้ง สหภาพเมียนมาเข้ารับประทานพระหัตถภาพของพระปัปปะเถระนะคะ ที่ตรงกับวันอาสาฬหบูชาก็เกิดเป็นพระรัตนตรัยครบบริบูรณ์นะครับ
ดังนั้นนะครับซึ่งทาง อาสาฬหบูชานะครับแล้วก็ ภาคนะครับรวมถึงสิ่งที่สำคัญอาสาฬหบูชาเป็นศูนย์ที่ ซึ่งก็ยังไงก็ต้อง
ครับลำดับต่อไปนะครับเรียนเชิญคุณ
คุณรังสีโรจน์
ครับและคุณวิทยาวสุไกรไพศาลนะครับ คุณสกลรัตน์วรอุไร และคุณณ ประธานเกียรติบัตรจากองค์ประธานสงฆ์เลยนะครับ
เป็นเพื่อนสนิทกันหมดนะครับพระประธาน มหาธาตุแก่ที่ระลึกนะครับสำหรับในครั้งนี้นะครับก็ หลังจากเรียนเทียนแล้ว
เอาละค่ะไปดูกันต่อกับน้องกั้งนะคะ ก็เมื่อวานก็รับรางวัลทูตนะคะ พระพุทธศาสนาด้วยค่ะ แล้วก็ล่าสุดนะคะก็มีคนเห็นนะคะใน IG ของสาวนางนึงค่ะ ก็เป็นน้องแฟนคลับเนี่ยค่ะส่งมาให้บอกว่าเนี่ยใช่แฟนพี่กั้งหรือเปล่าค่ะ เราก็หยิบข่าวนี้นะคะ ไปถามน้องกั้งค่ะ ว่าสาวสวยคนนี้นะคะ ที่มีดีกรีเป็นถึงนางงามเนี่ยไทยซูเปอร์โมเดลเนี่ยตกลงจะใช่หวานใจตัวจริงของน้องกั้งหรือเปล่า รวมไปถึงถามไถ่ถึงครอบครัวด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้ล่าสุดเห็นบอกว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเดินทางจากญี่ปุ่นเพื่อมาเยี่ยมด้วย แต่ว่าอยู่ได้สักพักนะคะ เดี๋ยวจะกลับไปแล้วล่ะค่ะเอาละค่ะ ไปเป็นกำลังใจให้น้องกั้งวรกรกันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้มายินดีด้วยค่ะ
สวัสดีครับ แซค
กับรางวัลอะไรเอ่ยคะ
ครับผมรางวัลของวันทูตของศาสนาครับผมวันอาสาหบูชานี่อาสาหบูชาครับผม
วันนี้ที่ซีคอนบางแคนี่เขาจะลองเหมือนจริงเลยรู้สึกไงบ้างคะได้มาเวียนเทียนด้วยรับราง้วัลด้วย
โอ คือตอนแรกพอได้เห็นก็คือโอ้ยิ่งใหญ่มากครับผมแล้วก็เป็นครั้งแรกที่กั้งได้รับรางวัลอย่างนี้ด้วยครับผม
ค่ะภูมิใจไหมคะในฐานะที่เป็นพุทธศาสนิกชน
ครับผมก็ภูมิใจมากครับคืออย่างกั้งตอนเด็กๆก็ไปอยู่ต่างประเทศอย่างนี้ใช่ไหมครับแต่ว่าเราก็ยังไม่ทิ้งความเป็นพุทธของเราอย่างเงี้ยครับผมคือคุณพ่อคุณแม่จะสอนในการสวดมนต์ตั้งแต่เด็ก
ค่ะ
ครับผมอย่างน้อยก่อนนอนเราก็สวดมนต์และศีลห้าเราก็รู้ตั้งแต่เด็กครับผม
ค่ะ ก็วันอาสาฬหบูชาเขาจะไปทำบุญด้วยป่ะคะ
ครับผมก็ตอนนี้คุณพ่อคุณแม่มีโอกาสได้กลับมาเมืองไทยพอดีเราก็เลยคุยกันไว้ว่าถ้าวันนั้นมีเวลาว่างมีโอกาสที่แบบว่าจะพอไปทำงานได้อย่างเงี้ยเอ้ยหรือว่างจากทำงานแป๊บหนึ่งอ่ะ
งานอ่ะ ค่ะ
เราจะไปทำบุญกันครับอย่างน้อยก็ตื่นมาตักบาตรครับผม
ค่ะพูดถึงคุณพ่อคุณแม่อย่างที่ทราบคือมาเมืองไทยแล้วนี้มานานไหมคะ
จริงๆตอนนี้คือคุณพ่อ ร่างกายตอนแรกไม่ค่อยสบายนิดนึงครับผมแล้วคุณพ่อก็เลยเหมือนอยากจะมาหาคุณหมอใช่พอมาแล้วตอนนี้คือตอนแรกนอนโรงพยาบาลครับแล้วตอนนี้ออกแล้วครับผมก็ดีขึ้นแล้ว
ค่ะเป็นห่วงท่านไหมคะ
เป็นห่วงมากครับตอนแรกครับเราก็ยิ่งทำงานด้วยเราก็คือเวลาที่เราจะอยู่กับพ่อแม่ได้ก็คือต้องไปเฝ้าอย่างเงี้ยครับผมเราก็เลย ทำงานเสร็จก็ขับรถไปเฝ้าที่โรงพยาบาลครับ
ค่ะส่วนคุณแม่ก็ยังสวยอยู่เสมอนะคะ
<laughs> ขอบคุณครับคุณแม่คงดีใจ <laughs> ครับผม
ค่ะแล้วคุณแม่คุณพ่อจะกลับอีกไปตอนไหนคะเนี่ย
ก็ตอนนี้คิดไว้ว่าน่าเป็นอาทิตย์หน้าครับคือคุณหมอรอดูระยะเวลาให้ยาคงที่ก่อนแล้วถ้าสมมติสภาวะเรื่องความดันโอเคแล้วก็คือจะกลับได้แล้วครับผม
ค่ะ ค่ะ ค่ะท่านพูดคุยยังไงบ้างคะกับผลงานเราตอนนี้แบบลูกเรามีชื่อเสียงแล้วแต่อยู่คนเดียวอะนะเขาก็เป็นห่วง
ครับผมก็คือกั้งอยู่กับพี่สาวแล้วก็มีคุณตาคุณยายอะไรเงี้ยครับแต่ว่าคือคุณพ่อคุณแม่ก็จะภูมิใจเราตั้งแต่ตอนที่เราสมัครเดอะสตาร์เราได้8คนแล้วอย่างเงี้ยครับผมก็เห็นแล้วว่าเราสามารถทำตามความฝันเราได้อย่างเงี้ยครับก็คอยให้กำลังใจกันตลอดครับ
ค่ะเป็นห่วงเรื่องสาวๆไหมคะจะมีข่าวบ้างเนี่ยค่ะ
จริงๆแอบมีนะฮะคุณพ่อแอบมีเป็นห่วงคุณพ่อบอกว่าแบบคือเรื่องข่าวเนี่ยไม่เป็นห่วงครับแต่คุณพ่อบอกว่าคืออายุเราเป็นช่วงที่แบบว่าเริ่มโตแล้ว
ค่ะ
ครับผมก็อยากให้มีคุยมาแนะนำว่าให้ระวังนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยครับตามปกติครับผม
ค่ะแต่ยืนยันว่ายังโสดสนิท
สนิท
ค่ะ
มากๆครับผมเรื่องข่าวก็เป็นแค่ข่าวครับผมเพราะว่าจริงๆก็โสด100%เลยครับ
อาจจะมีข่าวบ้าง ค่ะ ค่ะชอบแบบไหนคะสเปค
สเปกอะครับคือตอนเด็กๆนี่หน้าตาก็มี
ชอบแบบพี่โอใช่ไหมคะตลกนะคะตลก
พี่โอ เฮ้ยตลกตลกก็ได้คือกั้งแอบมีแบบว่ากิมมิคที่เป็นแบบชอบแบบว่านิสัยอะไรเงี้ยครับเป็นคนที่แบบน่ารักน่ารักอะไรอย่างงี้แล้วก็เป็นคนที่แคร์ความรู้สึกกันละกันอันนี้เป็นสเปคแรกที่กั้งชอบมากกว่าแล้วก็ถ้าสมมติกั้งจะคุยกับใครอะไรไงก็ว่าต้องรู้จักสนิทมากกว่านี้ด้วยครับ
ตัวเล็กได้ไหมคะ
ตัวเล็กก็คือกั้งไม่ค่อยเกี่ยงนะไม่ค่อยเกี่ยงนะแต่ตัวเล็กจริงๆก็แอบชอบนะดูน่ารักน่ารักดี
นี่มันน้องมุกนี่
เฮ้ยไม่ใช่ <laughs> จงคู่จิ้นน้องสาวเลยครับวันนั้นครับผม
อ่ะท้ายสุดแล้วฝากถึงผู้ศาสนิกชนกันหน่อยค่ะวันพระที่จะถึงนี้วันพระใหญ่เข้าพรรษาด้วย
ครับผมวันพระนะฮะหลายๆคนก็อาจจะเห็นว่าบางทีไม่มีเวลานะครับทำบุญแต่ว่าจริงๆแล้วนะครับบางครั้งคือเราอาจจะไม่จำเป็นจะต้องไปทำบุญสมมุติว่าเราเดินไปไหนเราเห็นแบบว่าเป็นกล่องบริจาคไงครับผมแล้วเราหยอดเงินเรามีแรงเรามีกำลังมากเท่าไหร่เราก็ใส่เท่านั้นไงครับก็เป็นอะไรที่ทำบุญได้ดีมากครับผมก็อยากให้ทุกๆคนนะฮะร่วมกันทำบุญนะครับวันพระวันนี้ก็ไปกับครอบครัวก็ได้ครับจะได้มีความสุขทั้งครอบครัวเลยนะครับ
ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีของเด็กยุคนี้เลยนะคะ ก็รอเชียร์ผลงานด้วยไม่ว่าจะเป็นผลงานเพลงหรือว่าละครของน้องกั้งวรกรนะคะ